ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน คลิปก่อนนะครับ ลงวิ่งล่างไปนะครับวิ่งล่าง ตัวเดียวไปให้นะมันเป็นสูตรง่ายๆดอกถ้าเกิดว่าเดินต่อนะงวดต่อไปก็คือ เลข5นะครับ สูตรวิ่งล่างได้วิ่ง5ตัวเดียวทีนี้ <coughs> มันจะมาหลัก10หลักหน่วยช่างมัน นะครับเป็นวิ่งตัวเดียว ทีนี้เรามาสังเกตว่า มางวดแรกมันมาหลัก10หลังจากนั้นมาหลักหน่วยตลอดนะครับงวดที่แล้วก็วิ่ง8วิ่งอยู่นะเลข8แต่ไปจับ8 5 8 1ไปไม่ได้จับ7 8นะ มันนี่มาเบิ่งหลัก10นะครับหลัก10หลัก10นี่ก็เป็นสูตรใช้จริงของเก่านะ ใช้ครั้งที่1นะครับหลักร้อยครั้งที่1กับ10ครั้งที่1บวกกันนะครับ อย่างงวดแรก9บวก1เป็น10ได้0 1 2 3 4ออกที่1 4นะครับ เลข1มานะ4บวก1เท่ากับ5 5 6 7 8 9ออก9 1นะมันมาหลัก10นะครับ100บวก10 2บวก6เป็น8 8 9 0 1 2ออก8 5 0บวก5ได้5นะครับ5 6 7 8 9 ออก8 9 6บวก0ได้6 6 7 8 9 0ออก6 1นะ4บวก2เป็น6นะ4บวก2เป็น6 6 7 8 9 0ออก0 9นะครับ100ครั้งที่1บวก10ครั้งที่1นะครับ9บวก4เป็น3 3 4 5 6 7ออก4 3เลข4มานะครับ0บวก5เท่ากับ5 5 6 7 8 9ออก7 9นะครับเลข7มานะ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ9บวก7นะ9บวก7เท่ากับ16 6 7 8 9 0นะครับหลัก10 6 7 8 9 0มันมา2ตัวอีกแล้ว นะครับ ก็คือมา7กับ8เป็นตัวนี้ มันมา7กับ8เอา2ตัวเลยมา10หน่วยนะครับ หลัก10นี่ ได้6 7 8 9 0งวดที่แล้วนะ เดี๋ยว อันนี้นะครับเป็นของงวดที่แล้ว เนี่ยหลัก10 6 7 8 9 0นะครับเนี่ยหลัก10 6 7 8 9 0แล้วก็หลัก10สูตรดังก็7 9 0นะครับมันชนกันนะ เดี๋ยวงวดนี้เฮามาเบิ่งไอ้สูตรของเฮานี่ก่อนก็คือ6 7 8 9 0สูตรนี้มันจะได้อะไรนะครับก็คือนี่แหละ6 7 8 9 0ก็ ตำแหน่งนะครับ100ครั้งที่1บวก10ครั้งที่1เดิน5จังหวะนะ6 7 8 9 0งวดนี้ วันนี้ก็คือตัวนี้ ใส่2ตัวนี้นะครับ5บวก7 5บวก7เท่ากับ12นะ จะได้2 3 4 5 6หลัก10นะครับ2 3 4 5 6หลัก10ซึ่ง เลข5นะครับมันไปตรงกับเลขวิ่งแล้ว นะ เลข5นี่มันไปตรงกับเลขวิ่ง วิ่งตัวเดียวนะ ทีนี้เรามาดูหลัก10หลัก10สูตรดังนะครับ หลัก10สูตรดัง เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง เลขบนเลขบน อ่ะเจอแล้ว10ล่างนะครับ ว่ามันจะได้ตัวใด นะ อันนี้ก็เดินดี คือกันนะครับ ผ่านมาแล้วคิดว่ามันสิบ่มามันก็ยังมาอยู่เพราะว่ามันซ้นกัน2สูตรเนาะ งวดที่แล้วนะครับ790นะครับ งวดที่แล้วนี่ ใน790กามาที่เลข7นะครับมันออกที่78นะ บางท่านก็อาจจะเคยเห็นสูตรนี้แล้วบางท่านก็ยังที่บ่เคยเห็นเนาะเนี่ย มันก็เดินดีนะครับ มันบ่แม่นสูตรผมดอกอันนี้ เป็นสูตรดังนั่นละสูตรแล้วก็พี่น้องให้มาผมจังเห็น นะก็เลยเอามาเปรียบเทียบกัน วันนี้ได้ตัวเก้าไหม790นะครับหลัก10 790นะ สูตรมันกะ นี่แหละ แสนหมื่นพันนะครับ แสนหมื่นพันบวกหน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่4บวก5คงที่เด้อ แสนหมื่นพัน หน่วยล่างก็คือเลข8นะครับหน่วยครั้งที่4คือเลข9แล้วก็บวก5คงที่บวกกันแล้วมันได้790นะครับ ซึ่งมันบ่ชนเด้งวดนี้ ไม่ชนนะครับ เดี๋ยวผมขอญาตเขียน ไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ตรงนี้ก่อน เอากระดาษมาเขียนไว้ก่อน <coughs> มันสิลืม แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บนึง มาแล้ว อ่ะมันเป็นไง เพราะว่าเขากันลืมมาซื้อ เขียนเป็น2ตัวล่างเลยเนาะ เขียนใส่ตัววิ่ง วิ่ง5ตัววิ่งนี่คือวิ่ง5นะครับ ทีนี้มาดูหลัก10 10 <coughs> สูตรหนึ่งนี้มันจะได้2 3 4 5 6แล้วก็เป็นสูตรดังสูตรดังนี้ก็เมื่อกี้นี้790อ่ะ มันไม่มีสูตรใดหลุดมันบ่มีสูตรใดผิดแต่งวดเนี้ย มันอาจจะผิดอยู่สูตรใดสูตรหนึ่ง นะครับหลักสิบนี่พี่น้องจะเลือกเอาตัวนี้เป็นหลักสิบบ่ ถ้าเลือกเอาตัวนี้เป็นหลักสิบก็บ่มีอย่าง759505แค่นี้นะครับเนี่ย ถ้าพี่น้องเชื่อว่า790มาต่อนี่ก็759505นะครับ หรือว่าเลขสิเบิ้ลบ่ใกล้จะเบิ้ลแล้วบ่55บ่ เพราะว่าหลักสิบสูตรนี้มันได้หาไหมอันนี้เป็นเลขวิ่งหรือว่า5จะมาตัวเดียว แล้วทีนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาสังเกตเบิ่งอีก หลักหน่วยบ่ หลักหน่วยนี่กะงวดที่แล้วมันหลุด นะ เนี่ย หลักหน่วยนี่ผมก็ใส่ตำแหน่งเดิมนี่แหละ เนี่ย3นะ3ยกมา2 3 4นะครับ3ยกมา เพิ่ม1ลด1นะ2 3 4ออก1 4เลข4มา2ยกมา เพิ่ม1ลด1นะครับ หลักหน่วยมาที่เลข1นะ5ยกมาเพิ่ม1ลด1นะครับ ก็ออก8 5เลข5มา8ยกมานะครับ เพิ่มลดมันออก8 9เห็นไหมเลข9มานะครับ0ยกมา เพิ่มลด ออก6 1เลข1มานะครับ9ยกมา เพิ่มเป็น0ลดเป็น8ออก0 9เลข9มา4กับ3แล้วก็เอา3ยกมานะครับ เพิ่มลด ไป2 3 4มันก็ออก4 3งวดที่ออก0 5 6เราเอา6ยกมานะครับ6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5มันไปที่หลัก10แล้วงวดเมื่อกี้มันหลุดนะครับได้5ยกมามันเป็น4 5 6ผมเน้นนักเน้นหนาเน้นหา5มานี่ นะ5แล้วยกมานะครับ ถ้าเกิดว่างวดนี้ มันจะกลับมาเดินไหมสูตรนี้อันนี้เอาไว้ประกอบเนาะ ว่ากันตามสูตรนี้ก็คือเลขตัวนี้ เลข1ผมจะเอา1ยกมา1เพิ่มเป็น2ลดเป็น0นะครับ หลักหน่วยนะ มันชอบเขาหลักหน่วย เพราะนั่นนะ กะ50 52แล้วก็51อีก1ตัวนะถ้าเกิดว่า5มันมา หลัก10นะครับ5ถ้าเกิดว่า5มันมาหลัก10มันจะจับได้2แบบถ้า5มาหลัก10ก็น่าจะเป็น50 52 51ไหม51ผมเขียนเป็น15เดี๋ยวค่อยว่ากันหรือว่าจะถ้า สูตรนี้เดินดีกว่าแล้วก็เอาสูตรนี้ก็เป็น75นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหลัก10อยู่แล้ว75 95 05นะ5005นี่ จับแบบ สูตรนี้ก็ได้คือเก่าได้5005นะครับมันเป็นเลขตัวกลับทีนี้ <coughs> ผมจะให้เบิ่งอีกอ่ะไอ้สูตร เนี่ย มันเริ่มสิมาครบ อยู่ 2-3 งวดนะครับ สูตรที่ว่าได้หลัก10เนี่ย ก็คือ6 7 8 9 0มันออก09เห็นบ่มา2ตัวนะครับ แล้วก็งวดต่อไปก็3 4 5 6 7มันออก4 3นะเลข4กับเลข3มันมาด้วยกันนะครับ แล้วก็5 6 7 8 9มา7กับ9นะครับ มา7กับ9งวดเมื่อกี้6 7 8 9 0มันมา7กับ8นะมันมาด้วยกัน3งวด4งวดแล้วถ้าเกิดว่ามันมาด้วยกันมันก็เข้าทางเฮ้า นะครับ ก็คือ52นะ52ถ้ามาด้วยกันก็มีตัวเดียวคือ52นะครับ หรือที่เป็น53บ่52 53บ่สวยอยู่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับที่แน่ๆหลักสิบไม่ชนนะครับพี่น้องจะเลือกเอาตัวนี้หรือเลือกเอาตัวนี้ แต่ว่า มันก็ไปชนกับเลขวิ่งนะครับ นะ มันมีอีกหลายสูตรอยู่ดอกที่ให้เบิ้ง นะเอามาเทียบกันนะครับอีกหลายสูตรหลาย แบบ <coughs> ถ้าว่าจริงๆนะ เดี๋ยวว่าพี่น้องที่ เมื่อไหร่ตัวเลขเนาะ มันก็หา005นั่นแหละซื้อไว้ก่อนตัวหนึ่งนะครับ งามอยู่ดอก ศูนย์สีมายัง กลับนำนะครับ จะ2หาบ่นามาหามาก็น่าจะเป็น52นะ เบื้องต้นเอาไปนี่แหละ0550กับ52ก็พอนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ได้เอาหลักสิบ มาฝากแต่มันไม่ชนให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับว่าตัวไหนน่าจะมาตัวไหน มันดับ10ดับหน่วยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เอา0550กับ52ไปก่อน นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมันมีอีกหลายสูตรที่นำเสนอนะครับ เพราะว่าหลักหน่วยมันก็เป็นนี่แหละ012ถ้าเกิดมันกลับมาเดินต่อก็ได้จะเป็น50 51 52นะ ก็แล้วแต่ <coughs> พี่น้องสิมักนะครับอันนี้เอาไปพิจารณาเบื้องต้นก่อนนะไปชนของเลขของพี่น้องบ่ชนอาจารย์ท่านอื่นบ่นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ